ธนาคารกับผู้ประกอบการเนี่ยถ้าเขาตรวจพบว่ามีการโอนเงินในลักษณะที่ผิดปกติ ดูแล้วมันโอนถี่ยิบเลยโอนตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองคนหลับคนนอนแล้วมันโอนกันอยู่เนี่ยนะครับ ธนาคารจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ เมื่อก่อนนี้รู้แต่ว่าไม่มีอำนาจที่จะไปอายัดก็ปล่อยให้มันดูดกันไปหลอกกันไปธนาคารบอกทำอะไรไม่ได้ ผู้เสียหายโทรมาขออายัดบอกอายัดไม่ได้ต้องไปแจ้งความก่อนแจ้งความเสร็จแป๊บต้องเอาใบแจ้งความจากตำรวจนะครับถึงมายื่นกับที่ธนาคารแล้วธนาคารค่อยอายัดให้พอดีละครับ โจรก็เปิดก้นไปไกลแล้ว ทำอะไรกันไม่ได้เปิดช่องทางให้โจรไปสักไกลลิบเลยอายัดกันไม่ได้ถึงมันอายัดกันไม่ได้ 29,000 ล้านนะอายัดได้แค่400กว่าล้านนะ ก็เพราะอย่างนี้ครับที่ผ่านมาเพราะมันต้องแก้ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ประกอบการหรือธนาคารตรวจพบว่ามีการกระทำที่เป็นการทำธุรกรรมทางการเงินที่ดูแล้วมีความผิดปกติ เขาสามารถอายัดบัญชีนั้นได้เองครับ และพอพบปั๊บเนี่ย เข้ามาโอนผ่านบัญชีลูกค้าของผมธนาคารกอไก่ นะครับมีการโอนเงินไปในลักษณะที่ดูจะผิดปกติให้กับธนาคารขอไข่ธนาคารกอไข่แจ้งธนาคารขอไข่ถ้าไปจะธนาคารคอควายก็แจ้งธนาคารคอควายก็เรียกว่าเปิดเผยข้อมูล นะครับให้กันเป็นทอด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 เพื่อออกเงินออกจากบัญชีผมธนาคารกอไก่ ไปธนาคารขอไข่ก็แจ้งธนาคารขอไข่ให้ข้อมูลเปิดเผยกัน ขอไข่ได้อายัดและขอไข่ออกไปคอควายก็อายัดต่อกันเป็นทอดๆจนกว่าเงินมันจะถูกถอนออกจากบัญชีและไปอยู่ในมือของคนร้ายถึงตอนนั้นก็อายัดไม่ได้ แต่ว่าถ้ายังอยู่ในระบบธนาคารกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้พอธนาคารต้นทางรู้เห็นปั๊บก็รีบแจ้งเลย นะครับพอแจ้งเสร็จปั๊บรู้ปั๊บอายัดได้เลย อายัดเสร็จปั๊บก็แจ้งข้อมูลนี้ให้กับทางตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจสอท.แจ้งให้กับปปง.ถ้ามีการฟอกเงินแจ้งให้กับ DSI ไปตรวจสอบเรื่องนี้นี่ตรวจพบเอง กรณีที่สองครับถูกตรวจพบโดยผู้เสียหายครับ ผู้เสียหายนี่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าถูกหลอก คนทั่วไปไม่รู้ว่าถูกหลอก พอโอนไปเสร็จปั๊บเนี่ยมาคุยกับเพื่อนเนี่ยโอนเฮ้ยโดนหลอกแล้วนะ พอเอะใจปั๊บโดนหลอกแล้วเพื่อนทักว่าโดนหลอกแล้วเนี่ยทำไงครับที่ผ่านมาโทรศัพท์ไปหาธนาคาร ทีมงานขึ้นเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมเอามือถือถ่ายเบอร์สายด่วนธนาคารรับแจ้งเหตุเรื่องนี้ไว้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับมือถือถ่ายไว้ พอรู้ว่าถูกหลอกเสร็จปั๊บเนี่ยรีบติดต่อสายด่วนของธนาคารเลย ตลอด 24 ชั่วโมงเวลาไหนเวลานั้นที่ผ่านมานะครับธนาคารบอกว่าให้คุณไปแจ้งความก่อนตอนนั้นเที่ยงคืนไปแจ้งโรงพักไหน นะครับจะไปแจ้งโรงพักไหนแจ้งความออนไลน์โทร 1441 โทรไม่ติด นะครับ 1441 เนี่ยมีอยู่ 4 คู่สายมีตำรวจรับสายอยู่ 4 คนทั้งประเทศเนี่ยแต่หลอกกัน บ้าบอดีเดือดอย่างนี้นะครับมีอยู่ 4 เบอร์นี่ผบ.ตร.ช่วยไปดูทีนะครับ กระทรวง ดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมของท่าน ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ท่านออกกฎหมายไว้ได้ดีแล้วนี่กฎหมายนี่ต้องขอบคุณกระทรวงดิจิทัลกันนะแต่ว่าท่านไปช่วยเพิ่มคู่สายให้กับตำรวจหน่อยนี่ผมคุยมาเองถามตำรวจเองผู้กองรับสายบอกทำไมติดยากเหลือเกินผู้กองบอกผมว่ามีทั้งหมดอยู่4คู่สายครับมีอยู่4คู่สายเท่านั้นนะ คนยังโทรไม่ติดนี่เป็นปัญหานะ ที่ผ่านมาโทรไปปั๊บบอกไปแจ้งความก่อนเอาหลักฐานการแจ้งความแล้วก็มาอายัดบัญชีที่ธนาคารแล้วค่อยบัญชียัดอายัดให้อย่างที่บอกแต่กฎหมายฉบับนี้บอกไม่ต้อง เอาว่าพอคุณรู้ว่าถูกหลอกแล้วเกิดความเสียในการทำธุรกรรมซื้อของไม่ได้ของโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของสั่งซื้อทุเรียนเขยจันทร์ของชาคริตนี่มันยังหลอกอยู่เลยทุกวันนี้นะชาคริตไม่เกี่ยวข้องไปแจ้งความแล้วก็ยังหลอกอยู่นะครับโอนเงินไปแล้วไม่ได้ เอาชื่อเอานามสกุลของมิจฉาชีพเนี้ย นะครับเบอร์ธนาคารอะไรติดต่อ เราโอนเงินไปธนาคารไหนติดต่อธนาคารนั้นผมเปิดบัญชีกับไทยพาณิชย์แต่ว่า โอนเงินไปให้ธนาคารกรุงไทย เราโทรสายด่วนกรุงไทยเลยครับว่าเงินจากบัญชีผมเข้ามาที่กรุงไทยเนี่ยโอนไปที่กรุงไทยให้กรุงไทยเขาอายัด นะถ้าโทรไปที่พาณิชย์พาณิชย์ก็ต้องไปบอกกรุงไทยใช่ไหมเพราะว่าไอ้ บัญชีของแบงก์กรุงไทยมันดูของเราไปเพราะงั้นต้องแจ้งที่กรุงไทย ไม่ใช่แจ้งที่เราที่เป็นเจ้าของบัญชีแจ้งไปที่กรุงไทย เงินเราไปเข้าบัญชีใครแจ้งอายัดที่บัญชีธนาคารนั้นก่อนโทรไปแจ้งตลอด24ชั่วโมง เขาจะอายัดให้ทันทีครับ พออายัดเสร็จปั๊บเนี่ยแจ้งเสร็จปั๊บมีข้อแม้ว่ากฎหมายฉบับนี้ว่าให้ผู้เสียหายไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภายใน72ชั่วโมง คือ3วันต้องไปแจ้งความ ไปแจ้งผ่านช่องทางไหนครับ1แจ้ง1441สายด่วนนะครับ1441นี่ตำรวจสอท2แจ้ง www.thaipoliceonline.com นี่แจ้งถ้าเข้าถึงเว็บไซต์ได้เป็นแจ้ง thaipoliceonline.com และแจ้งอีกเบอร์หนึ่งสายด่วน 081-866-3000 นี่อีกหนึ่งเบอร์ที่จะแจ้ง และ 3 4 ก็คือ แจ้งกับตำรวจทุกโรงพักได้ทั่วประเทศไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน